สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยดาคำรื่นค่ะ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองสี่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองแปดสอง ค่ะ เรียนที่สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ คณะการจัดการค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการทำแผ่นพับด้วยโปรแกรม Microsoft Word ง่ายๆค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนเรื่องการทำแผนพับด้วยโปรแกรม Microsoft Word ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ คลิกไปที่โปรแกรม Microsoft Word แล้วก็เลือกที่เอกสารเปล่านะคะ แล้วก็คลิกไปตรงคำว่าเค้าโครงนะคะ และคลิกไปตรงที่ระยะขอบให้เลือกเป็นแคบนะคะ แล้วก็คลิกไปที่การวางแนวเป็นแนวนอนค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ขนาดให้เลือกเป็นขนาด เอ สี่ นะคะ แล้วก็คลิกไปที่คอลัมน์ แล้วก็คลิกไปที่คอลัมน์เพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ทั้งหมดสามคอลัมน์นะคะ แล้วก็ระยะห่างที่ใช้นะคะ เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็ไปคลิกที่เส้นขั้วระหว่างคอลัมน์ แล้วก็คลิกคำว่าตกลงนะคะ ซึ่งเราได้ใช้กระดาษหนึ่งแผ่น ซึ่งใช้ได้สองด้านนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังโดยจะแบ่งเป็นหกส่วนนะคะ เราก็คลิก Enter นะคะ ในส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่สี่นะคะ เราจะใช้เป็นข้อมูลนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำแผนพับในหัวข้อการอบรมนะคะ ซึ่งหน้าที่หนึ่งนะคะ เราก็ทำหัวข้อเกี่ยวกับการอบรมก็คือ การ การอบรมคืออะไรนะคะในส่วนที่สองก็จะเป็นปัจจัยที่ต้องคำนึงในการเลือกใช้เทคนิคการอบรมนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สามนะคะ ก็คือวัตถุประสงค์หลักทางด้านอบรมนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สี่จะเป็นลักษณะเนื้อหา ลักษณะเนื้อหาการอบรมนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ห้าจะเป็นชื่อผู้จัดทำนะคะ แล้วก็ส่วนที่หกจะเป็นหน้าปกนะคะ และนี่ก็เป็นการสอนการทำแผ่นพับด้วยโปรแกรม Microsoft Word แบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการสอน